หันไปเอาเพี้ยจุ่มกันหาเพี้ย
ครับพี่น้องบรรยากาศ
เราโทษอยู่
อ่าเซียนแห ระดับ จังหวัดเนาะครับเนาะมาร่วมกันมื้อนี้
ปลาหลายแล้วห้ำเมื่อนั่น
เออ
เพราะว่าอ้ายตึกบ่ได้
ก่อนสิลงหนองก็พากันกินข้าวปั้นข้าวซะก่อน
นำเอานำเอา
โอ้เป็นตาแซ่บเว้ยซอยอย่างดีพี่น้อง อ่ามาเด้อเขาเจ้า เออเอิ้นกินข้าว
ยัดไปพร้อมนี่
เออ เซียนแหมื้อนี้ อ่า มาหนอง จ้างเนาะครับเนาะ
เอาบ่
อ่า เลิกงามยามดี
ให้หมู่ดิ
ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบหกเออ เจียนแหเฮาก็มา
น้องน้องอาจารย์สอ
เออน้อง พ่อใหญ่สอเออ บ้านโนนดอกแก้วนี่ละเออน้องเหมา
เกี่ยวให้อยู่นี่ตัว
อ่าตอนนี้ทีมงานกำลังจับเบอร์เนาะครับเนาะจับเบอร์จ่ายเงิน
บ่ว่าสิไปเอาของฟรีไปแล้ว
เออ
เบอร์อยู่แกนี่เบอร์ได้นี่
ได้
เออจับเบอร์จับฉลาก อ้อเป็นตะมวนของเขาเจ้า
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่งนี่
โอ้
แกนั่นนะหัน แกเนี่ย
โอ้ยมาหกเสียเนาะบาทนี่เนาะ
สิบสอง
สิบสอง
โอ้ยอยู่ใส่นอกบ้าน
อันหนาว่าลูกกลาง เขาก็บุคลิกก็ได้ผู้มากแน่น ถามบ่เนี่ย
โอ
สิบสองอยู่ใส่นอก้สิบสองบาท
น้องพ่อใหญ่สอครับเออพ่อใหญ่สอ
สองเหรียญมาโหลด
เออบ้านโนนดอกแก้ว
นี่เนาะ
เออ
ไปเอาให้ดอก
เออทีมงานก็กำลังเตรียมตัวนะครับเนาะ
เบอร์สองมักหลายนี่นี่นี่เบอร์
เออ เออพี่น้องก็ รุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเออปีนี้ว่าเซียนไผสิหมานเออมันนี่มาหลายคนเนาะครับเนาะ เออ
นี่เด้อทุกท่าน
น้องมื้อนี้
นี่เด้อ
โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องน้อง ก็ถือว่าใหญ่พอใส่ได้เด้อพี่น้องเนาะเออ เออพอดีพอดี
สามอยู่หัน
เออ ทีมงานพ่อใหญ่สิทธิ์รถ
กับเปลี่ยน
แดงเออมามื้อนี้
ท่านได้เบอร์สองกับเบอร์สิบสามมักโลด
ทั้งนี้มาหกหกทั้งนี้
ครับตอนนี้ทีมงานก็กำลัง อ่าเตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะ ทุ่นลอยในการตึกแขนี่ล่ะ เอ่อพ่อพี่น้อง มาลุ้นซอยกันว่ามื้อนี้ผู้ใดสิหมาน
โอ้ยมาถอดผาโดนละแพ้เลย
เออกำลังเตรียมของ เอ่อเตรียมทุนเตรียมของลงแล้วครับเนาะ
โอ้ มีดหัวมีดหัว
น้องนี่ก็อยู่ประมาณเกือบ สองไร่นี่แหละพี่น้อง เออ ปลาก็ปล่อยหลายปีแล้วเออเดี๋ยวเมืองทีมงาน พ่อใหญ่สิทธิ์รถแดง เอ่อมื้อนี้ก็มาใกล้บ้านเจ้าของมาบ้านเจ้าของนี่ล่ะ เพิ่นสิหมานบ่มื้อนี้
โอ้ สั้นติ่งลิงตัวยุ่นเนี่ย
ไอ้แน่ยุคก็มันไล่ขามันแล้วหมด
อ่ะเซียนทั้งหลายก็กำลังเอาแหขึ้นศอกเนาะพี่น้องเนาะเออได้เวลาแล้ว มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ มันหมาน มันหมานสุขูสุคน เออเอาแหขึ้นศอกแล้วพี่น้องบาเนี่ยเซียนเฮากำลัง อ่า เบิ่งมื้อนี้ผู้ใดสิหมาน เออ
เอาเอาเอา สามสองหนึ่งไป ไปไปไป
ไปนาทีล่ะ อ่า เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเออ เออ เออ เออ
บนยโสเสียเขต
วันหนีวันหนี
เออ เอา บาทแรกไผสิหมานพี่น้องบาทนี่หมานหมานหมานสุคนหมานสุคน
มีแต่งาไม้ล้วนๆ ผมมาเลยฮะ
แล้วบ่มาเลย
ผมมาเลย
ไม่ไรมึงมา ของแท้บ่
ของแท้เลยบอกไงนึง
เพราะมันได้เต้าหนึ่งก่อน
เดี๋ยวสิโซ่ให้เบิ่ง ไม่นั่น ไม่นี่บ่เห็นบ่ดิ
โอ้ยไม่ขึ้นบ่หมดตัวนี้
เต็ม พูน
เต้าหนึ่งพอดี
บ่ตึงตึงบ่ เอาเอาตึงตึงตึงมันหมานมันหมานมันหมาน หืมหืม หืม ยกเบิ่งน่ะพ่อใหญ่สิทธิ์บุ้ยปลาตะเพียนใหญ่เราบุ้ยบาดนี่ เบิ่งบาดนี่ปลาตะเพียนใหญ่พ่อใหญ่สิทธิ์เอ้ยหมานดีเว้ย บุ้ยสองตัว ปาดหมาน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 โอ้ยแหหมาน เออ หายบ่บาด เอาหมานหมานพ่อใหญ่สิทธิ์หมานหมาน โอ้แหเราหมานดีตัวนี่
เห็นบ่ วันนั้นดอกแหหมานแหสร้างใจ อ่า สวมอยู่ใกล้ๆบ่ได้หวานของเราด้วยนั่น
โอ้ยปลาในตัวมันใหญ่พี่น้องบาดโอ้ย
นั่นมันไฟมันมัน
นั่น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 หมานไผหมานมันเขาเจ้าว่าโอ้
มันไฟมันมันแล้ว
โอ้
ไว้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นได้ตัวหนึ่งแล้วใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นตึกไปเรื่อยๆ
เออ เออ
เจ้าน้อยก็ถือดอก
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาในตัวบักใหญ่พี่น้องโอ้ย
นั่นเห็นบ่
สิได้อยู่จัก
ปลานี่ปลา
สามโล
ปลาหูดำ ตัวแง่มันก็จังสันเนาะตัวนี้ประมาณสามปีเด้เนาะ
ได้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 
คิดว่าว่า
โอ้ บ่ดิ
นั่น
โอ้ พวกผู้ใดใหญ่
ตึงแล้วตึงแล้ว
โอ้ตัวดึงแล้วตัวดึงแล้วโอ้
เดี๋ยวกล่องบาทนะเบิ้ง
เออเบิ่งบาด